หลังจากที่นางเอกสาวร่างเล็ก เต้ย จรินทร์พร ได้ลดสถานะความสัมพันธ์กับพระเอก อเล็ก ธีรเดช เหลือเพียงเพื่อนที่ดีต่อกัน จนเป็นที่จับสังเกตว่า เต้ยจะมีรักครั้งใหม่เป็นหนุ่มกลุ่มไฮโซหรือเปล่า เพราะมีข่าวเมาท์ข่าวลือออกมาเป็นระลอก ถึงสาเหตุการเลิกราของเต้ยกับอเล็ก พุ่งประเด็นไปที่รักครั้งใหม่กับไฮโซ แต่สุดท้ายข่าวลือก็คือข่าวลือ เต้ยออกมาให้สัมภาษณ์อย่างชัดเจนว่า เธอขอไปโฟกัสเรื่องการทำงานก่อน ล่าสุดมีเรื่องให้ฮือฮากันอีกแล้ว เมื่อเต้ย จรินทร์พร เธอได้ลงภาพคู่กับไฮโซคนดัง พร้อมแท็กไปหาฝ่ายชายระบุแคปชั่นว่า รูปนี้มันดูด อยากมองไปเรื่อยๆ ซึ่งเบื้องหลังหนุ่มคนนี้คือ คริส คณชัย เบญจรงค์กุลนั่นเอง หลายคนแอบจิ้นกันยกใหญ่ งานนี้ไฮโซหนุ่มก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวตอบกลับว่า รูปเน็ตไอดอลต้องเป็นแนวตั้ง จะจำคำสอนของคุณเต้ยไว้ครับ ด้านสาวเต้ยก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบว่า ฮ่าฮ่า เน็ตไอคุณภาพ สำหรับไฮโซหนุ่มที่สาวเต้ยโพสต์ภาพด้วยนั้น ที่แท้คือ คริส คณชัย เบญจรงค์กุล ช่างภาพหนุ่มเนื้อหอม ทายาทหมื่นล้านสุดหล่อของเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงค์กุลนั่นเอง